สวัสดีปีใหม่ค่ะ Happy New Year นะคะทุกคน วันนี้จะพามาเฉลิมฉลองพร้อมกันนะคะ ได้มีโอกาสไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะ อยู่ในกรุงเทพ เดี๋ยววันนี้จิตจะพาทุกคนมาดูมุมสวยๆ มาดูพลุ มาดูว่าในกรุงเทพ จุดที่เขาไปดูพลุกัน ที่ไหน ห้างที่ไหนดังๆ เดี๋ยวเราไปเฉลิมฉลองพร้อมกันนะคะ ไปดูว่ามุมไหนที่เวลาทุกคนไม่ได้ออกจาก กรุงเทพหรือไม่ไม่ได้ออกออกต่างจังหวัด มาดูนะคะว่า ควรจะไปเที่ยวมุมไหนที่เขาที่ดังๆ ห้างไหนที่ดังๆ มุมไหนที่สวยๆในกรุงเทพที่เขานิยมไปกันค่ะ เดี๋ยววันนี้จิตจะพาไปดูนะคะว่า มาดูว่าจิตจะอยู่มุมไหน อยู่มุมไหนของห้างดัง อยู่ตรงไหนของของตึกค่ะ เพื่อเผื่อทุกคนที่ชอบถ่ายพลุหรือชอบบรรยากาศเข้าดาวในกรุงเทพไม่อยากออกต่างจังหวัดจิตจะมีมุมมองให้เลือกค่ะว่าคุณควรจะไปมุมไหนและจุดไหน ปีไหนปีไหนที่อยากถ่ายพลุหรือไม่อยากออกเดินทาง จะได้วางแผนได้ถูกว่า มุมที่จิตไปเนี่ย สวยไหมควรจะไปถ่ายพลุวางแผนไป เฉลิมฉลองกันที่จุดไหนมุมไหนคะเดี๋ยวลองไปดูและติดตามกันนะคะ เดี๋ยวจิตจะรวบรวม ไอ้มุมสวยๆ ที่ ในกรุงเทพค่ะ ก็ในห้างดังนะคะ เดี๋ยวทุกคนดูเองว่า <laughs> จิตจะอยู่ตรงมุมไหนนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตาม เดี๋ยวจิตก็ทิ้งท้าย อยากให้ทุกคนดูพลุสวยๆที่จิต เอาไปถ่ายไปดูไปถ่ายให้ดู เฉลิมเราวันนี้เรามาเฉลิมฉลองไปพร้อมๆกันนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ก็สวัสดีปีใหม่นะคะ ส่งท้ายปีหกสามแล้วเนาะต้อนรับทุกคนเข้าปีหกสี่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ